พี่เหน่งดูอะไรอยากมีน้อง <laughs> พี่เหน่งสวยไหมน่ะเนาะ สวยไหม สวยป่ะเนี่ยน่ารักกว่านี้
สวยอยู่ครับ อ๋อ
บอกว่าอยากให้อยากมีน้องมีคู่แบบนี้
อ๋อครับ
น่ารักดีเนาะอุ้ยน้ำตกก็สวยจังอะ น้ำตกสวยนะเนี่ย
ครับ
นี่นะคะพี่เหน่ง น้ำตกสวย
ถ่ายน้ำตกก็ถ่ายเนาะ
จ้า
ป้า
นี่ไหนพี่ดีจะแย่งของข้อ
แปดเก้าเดือน
แล้วไวนะ
ทุกวันที่ที่นั่งอยู่บนนั้นน่ะก็ได้อะไรใหม่ๆได้อะไรใหม่ๆเยอะที่เรา
เฮลั่นไป
ไม่ได้ รู้มาก่อน
อันนี้ไม่ถ่ายเหรอ
รู้ มันเยอะจนแทบมันจะล้นแล้วตอนนี้
ของผมอีกสามครับ
แต่มันพูดอะไรไม่ได้
ใช่
ของใครอ่ะ
มันล้นจนพูดอะไรไม่ได้
แล้วเอาไว้ทำไมถึงไม่ถ่าย
อะไรมีนาที
ฮะอ๋อไปพี่เอาเป็นไงแล้วกันแล้ว
โอ้โหคุยกันตั้งนานแล้ว ผมรอเพื่อนๆไปกินข้าวอยู่เนี่ย
แกยังไม่มาครับ
ไม่มา
เดี๋ยวแกมาโทรมาผม
เอาแล้วอันนี้แล้ว
แกอาบน้ำอยู่
รู้ไหมพี่
อันนี้อันนี้ลืมถ่าย
ลืม
พี่พี่พูด
อันนี้ลืมถ่าย
ถ่าย
แกรู้ผมผมผม
ตั้งนานผมลืมถ่ายอ่ะ
เอา
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
พี่พี่จิมมี่ลืมกดถ่ายอีก
แม่ พอลืมแม่ดูให้
นี่ วันนี้มามาอีกช่องหนึ่งแล้วพี่เน่ง
มามาอีกช่องหนึ่งพอดี
วันนี้เหนื่อยไหม
ต้องพูดใหม่แล้วครับ
วันนี้ไม่เหนื่อยเหมือนเดิมครับผมไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ต้องพูดใหม่แล้วนี่
เดี๋ยวพูดถึงเลยสองปากหน่อย
สบาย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 
เนี่ย
ขอให้
ต้องเริ่มใหม่บอกแกใหม่ของเจ้าไม่ได้ถ่าย
เมื่อเราให้คิดฟังคิดก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเออก็
เป็นไงบ้างครับพี่
มันก็แปดเดือนแล้วมันก็ยาว
ยาว
ก็จนถึงวันพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว
เออท้ายแล้ว
เราพวกเราในฐานะยูทูบเบอร์เนาะ
ครับ
ยูทูบเบอร์ก็น่าจะดีใจด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
อ่าพี่จิมมี่เนาะทุกคน
ครับ
ลืม
ก็
ลืมถ่ายพี่บอกเอา
เปิดลืมถ่าย
พี่อาจจะดีใจนะแต่ลืม
ไปเบิ่งในช่องผมก็ได้
<laughs> ทุกคน
ถ่าย
ไปดูช่องยายก็ได้เด้อ
เอ่อ
พี่เน่งพี่เน่งมีกังวลอะไรไหม
ทุกวัน กังวลเหรอ กังวลว่า ไม่ ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่กังวลนะ
ไม่ค่อยมีกังวลไม่ค่อยมีอะไร
นะ นี่ครับสิก็ไม่น่ากังวลนะ
อืม
กังวลเดียวว่าจะกลับบ้านดึกไหมพรุ่งนี้เราจะ
เออนี่ <laughs> ทุกครั้งทุกครั้งที่มา
พี่เน่งถึงบ้านเที่ยงคืนเที่ยงคืนตลอดถึงบ้านดึกตลอดนะฝนตกด้วย
ใช่ใช่ คือมามาเมื่อไหร่เนี่ยปกติจะนั่งรถกับเมย์ใช่ไหมล่ะ
ได้หัวข้อแล้วได้หัวข้อแล้ว
นั่งรถกับเมย์
มึงแย่งกูอีกแล้วนี่ก็เอาเฮลั่นไปแล้ว นี่ก็เอาเฮลั่นไปแย่งตลอดเลย
โอเคเนาะประมาณนี้
ได้ได้หัวข้อกังวลกลับบ้านดึก
เออ
ครับ
ฮะ
<laughs> กลับบ้านดึก
พี่เด่งกังวล
ตอบไปแล้ว
เออ
พวกกลับบ้านดึก
อืม
เออ
เออ
โอเคครับผมนะ
ผมกลับว่ามานั่งรอเพื่อนเขาไปกินข้าว
อย่าพูดหัวข้อเดี๋ยวนี้เขาเขาฟังอยู่เขาเป็นโจทย์เรา
พรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมกลัวกลับ
อ๋ออ๋อลุงจิมเหรอ
เออนี่ใส่ไม่
บ้านดึก
ครับ
ดีเขาชอบแย่งหัวข้อเขา
อ๋อ
ผม
กลับ
เออ
ผมผม
บ้านดึก
ถ้าถ้ากลับบ้านดึกแล้วพรุ่งนี้
ผมของผมเนี่ยจะลงช้าที่สุด
ฮะ
แม่จะขับรถยังไง
ผมจะไปเอาหัวข้อทุกช่องมารวมกันแล้ว
จะไม่
เออ
หัวข้อช่อง
หลงป่าอีก
พอเจ้าแรกแย่งเฮลั่นพี่ไปแล้วอ่ะ
แม่สมรก็อยู่ที่นี่ก่อน
เนาะ
อืมอยู่
แล้วขึ้น
ถ้าถ้า
ที่นี่ก่อน
คลิปขึ้นด้วยอ่ะ
ดึกเนาะ ถ้าดึกคือไม่ต้องเดินทางอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ต้องนอนก่อนคืนหนึ่ง
โอ้ก็ก็ดีใจได้ได้อยู่ได้ฟัง
ได้ฟังดีใจนะพี่นะ
ดีใจ
ผม
ก็อย่างที่ทนายพูดทุกอย่างก็ตามนั้นแหละ
ตามนั้นเลยนะ
ตามนั้นเลยไม่ต้อง
ตามนั้นเลยก็
เราก็ก็ตามนั้นแหละ อืมดีที่สุดละ
วันนี้ฝนตก
ดีสุดเลยนะก็ ขอให้ผ่านพ้นไปดีนะพี่เองเนาะ
ครับ
ก็เราจะได้จบตรงนี้จะได้แบบ
อืม
ทำอื่นเต็มที่ไปพัฒนาองค์ปู่เรานะครับไปพัฒนา
ครับ
สายบุญ
นาคาบุรีเราองค์ปู่เรา
ใช่ใช่องค์ปู่
พัฒนาไปด้วยกัน
ลุงบอกว่าจะพาเดินไปใต้นะพี่เจที
เดินเหรอ
เดินไปใต้
ขับรถได้ไหมตามตูดได้ไหม
เดินไปใต้
อ๋อพี่นาทีเขาคงนั่งรถอยู่แล้ว
ใช่นั่งรถไม่ไหวพี่เน่งไม่ไหวครับขับขับขับไม่จะเดินไม่ไหวแน่
ใช่ไหม อืม
นะก็ซีครับขอบคุณพี่เน่งมากๆนะครับซีครับนะนี่ครับ
คงนั่งรถอยู่แล้วแหละ ครับผม
นะครับบรรยากาศ
เฮ้ย
นี่นะคะ
นะครับ
ไปไปกินข้าวกัน
นี่ไปลุงจิมได้กี่นาทีได้สองนาที
เรามาดูคู่รักคู่ใหม่
นะครับก็พี่จิมมี่นะครับผม
ตั้งก่อนข่าวได้ตั้งสองนาที
พี่จิมมี่มีอะไรจะถามผมไหม
ไม่ถามแต่คุยเลย
เหรอ
<laughs>
เออมาทุกครั้งก็เห็นหน้าพี่จิมมี่ทุกครั้งนะครับผม เห็นหน้าพี่จิมมี่ทุกครั้งก็ดีใจดีใจนะครับ ทุกครั้งเลย
อ่ะเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องคดีเรามาพูดถึงบ้านเจ้าน่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ถึงบ้าน บ้านผมบ้านผมก็ตอนนี้ก็ทำกำแพงอยู่
กำแพงอยู่
อืม ก็จะเสร็จแล้วแหละอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วไม่ไม่เกิน